บายด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ลูกคุยภาษาอังกฤษตัวป่วนนะคะ
โอเค แม่ลูกคุยภาษาอังกฤษตัวป่วนนะคะ Let's speak English นะคะ เราก็กลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของ countable noun แปลว่าอะไรคะนุดี
Countable noun แปลว่า I can count it.
I can count ถ้า I can count แสดงว่าฉันนับได้ก็ต้องนับ หนึ่งสองสามสี่ได้ ถ้า countable noun จะมีสองคำที่นุดีต้องเข้าใจคือคำว่า a กับอะไรนะคะ
A กับ an
a กับ an แปลว่าใช้กับสิ่งของกี่สิ่ง
หนึ่งสิ่งค่ะ
หนึ่งสิ่งหรือ one อะไรนะ
One thing.
One thing อย่างเช่นคำว่า a ยกตัวอย่าง one thing เช่นคำว่า
A kangaroo.
ส่วน an ใช้กับ one thing เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น
An apple.
An apple นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแป๊บหนึ่งนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดของเราเนาะอันนี้ พร้อมนะเริ่มเลยข้อที่หนึ่งนุดีลองทำซิใช้ an หรือใช้ a นะ อ่านคำศัพท์ทั้งสองคำก่อน
And ant, a bat.
Answer is
And bear เอ้ยไม่ใช่ and ant.
โอเคต่อไป ลงมาด้านล่างหรือไปด้านขวาดี
ไปด้านขวา
ไปด้านขวา อ่านคำศัพท์ทั้งสองคำก่อน
A cow and ox.
Answer is
And ox ไม่ใช่ a cow.
ข้าวนะคะ ต่อไป
มีมุกมีมุกมีมุก
คำนี้ค่ะ นกฮูกค่ะ ภาษาอังกฤษว่าไงคะนกฮูก
An owl.
An owl กับอะไรคะ
A parrot.
คำตอบขอโทษนะคะ
ตอบมาได้เลยคำตอบนั่นก็คือ
ตอบก็คื
a parrot เอ้ยไม่ใช่
อ
an owl.
An owl นะคะต่อไปมาด้านขวาใช่ไหมคะ ร่มค่ะ มีอะไรบ้างคะคำศัพท์ค่ะ
Fan and umbrella.
กับ An umbrella คำตอบคือ คำตอบคืออะไรคะ
คำตอบก็คือ a fan ไม่ใช่ an umbrella.
Umbrella นะคะ ต่อไป รูปนี้ค่ะอ่านคำศัพท์สองคำก่อน
An ostrich. A kangaroo.
คำตอบคืออะไรคะจิงโจ้ค่ะ
An ostrich ไม่ใช่ A kangaroo.
Kangaroo นะคะต่อไปด้านขวาค่ะคำศัพท์คำแรกอ่านว่าอะไรนะคะ
A kite.
A knife.
A knife.
A knife.
An X.
An X นะคะan X ตอบว่าอะไรคะ
A knife เอ้ย ไม่ใช่ An X.
An X นะคะ โอเครูปสุดท้ายค่ะ
Right. An ice cream.
ไม่ใช่นะคะ รูป อันนี้นะคะ รูปนี้นะคะ An ice cream กับอะไรคะ
An ice cream. A flower.
ตอบอะไรคะ
A flower เอ้ย ไม่ใช่ An ice cream.
An ice cream ต่อไปค่ะ
A bag.
กับ
An
On อะไรคะ
On
Envelope.
Olive.
Envelope.
An olive.
คำตอบคือ
คำตอบก็คือ an olive เอ้ย ไม่ใช่ A bag.
A bag อนุดีออกเสียงคำนี้ใหม่นะคะ envelope.
Olive.
Envelope.
Envelope.
โอเค แปลว่าซองจดหมายนะคะโอเค เราได้คำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดและให้น้องนุดีนะคะ ออกเสียงคำศัพท์คำที่ถูกต้องทั้งหมดที่แม่ติ๊กถูกไว้เนี่ย อีกครั้งหนึ่งเริ่มเลยค่ะ ทั้ง8คำเริ่มค่ะ
And a cow, an owl, an umbrella, a kangaroo, an egg, an ice cream, a bag.
โอเคคำนี้นะคะ umbrella.
Umbrella.
Umbrella โอเคนะ
Umbrella.
ถูกต้องนะคะ อันนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะให้มาแต่งประโยคกันนิดนึงนะคะ
เย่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 โยโยโย
โยกอีกนิดนึง โอเคโอเคจากที่นุดีดูเมื่อกี้นะ นุดีจะใช้ an เมื่อไหร่คะ ลองอ่านให้แม่ฟัง นุดี use an
And before one thing and beginning with A E I O U sounds.
โอเค เราจะใช้ an นำหน้าสิ่งของที่มีหนึ่งสิ่งแล้ว จะต้องนำหน้าคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยเสียง A E
A
I O แล้วก็
O
U ใช่ไหมโอเค
U
เรามาดูคำที่หนึ่ง อ่านว่าอะไรคะ
A I O U
คำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรคะ ตัวสีแดง
Horse
ดังๆอีกรอบนึงค่ะ
horse horse. A horse.
A horse อันที่สอง
A house.
A house คำที่สาม
An hour.
An hour แปลว่าอะไรคะ an hour
หนึ่งชอโอโมโชมอโองอโมงชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงนะ
คือ
โอเคอ่ะ
นอึงอหนึ่งโมชั่วโม
แม่ขอประโยคแรกนะคะ
ง
แม่ขอประโยคแรก ฉันชอบขี่ม้า พูดว่าไงคะ
I like to ride a horse.
โอเค ถูกต้องนะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองนะ ข้อที่สอง ขอประโยคที่ว่า ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ในบ้านค่ะ
Okay. My family live in a home.
อ่ะ อะไรนะคะ โจทย์ของเรา
A house. A house.
A house โอเค
A house.
ขออีกรอบนึงค่ะ ครอบครัวของฉันอาศัยอยู่ในบ้านค่ะ
Okay. My family live in a house.
โอเคดูซิถูกไหมนะ
หรือว่า or my house.
โอเค ข้อสุดท้ายอ่านว่าอะไรนะคะ เอาอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อ่านว่า
ต่อไป An hour.
An hour นะคะ an hour แม่ขอประโยคที่ว่า อีกหนึ่งชั่วโมง ฉันจะไปทานข้าว มื้อเย็น อีกหนึ่งชั่วโมง ฉันจะไปทานข้าวมื้อเย็น
And 1 hour.
ในหนึ่งชั่วโมง ในอีกหนึ่งชั่วโมงพูดว่าไงนะคะในน้องลูกดีเปิดเสียงหน่อยค่ะ
ใน1ชั่วโมง
ฉันจะไปทานข้าวมื้อเย็น
โอ้อ๋อ
พูดให้แม่ฟังค่ะ
I have
In อะไรนะคะ In อะไรนะคะ
an hour in an hour.
In an hour I
I have a dinner.
ฉันจะ I อะไรนะ I will
I will have a
ไม่
dinner.
ไม่มี a dinner นะคะ In an hour I will
Will have
Have อะไร
Dinner.
Dinner นะคะ In an hour I will have dinner โอเค อ่ะเดี๋ยวแม่ขอทบทวนก่อนที่เราจะจบเรื่องนี้นะคะ โอเค อ่ะนุดีดูหน่อยนะคะ ก็คือนุดีอ่านประโยคนี้ค่ะ นุดีจะใช้ an เมื่อไหร่นะคะ อ่านให้ฟังหน่อย
A E I O U.
โอเค นุดี use an before one thing and beginning with A E I O U sounds โอเค ส่วนคำศัพท์ที่เรายกตัวอย่างวันนี้ มีคำว่าอะไรบ้าง อ่านให้ฟังทั้งสามคำค่ะ
I like to ride a horse. My family live in a house or my house. An hour. In an hour, I will have dinner.
เอาอีกรอบหนึ่งช้าๆค่ะ ช้าๆ
A horse. I like to ride a horse. A house. My family live in a house or my house. An hour. In an hour, I will have dinner.
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเอง เยี่ยมมากนะ พรุ่งนี้เราจะมาดูเรื่องของคำนามหรือ noun กันต่อว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ